สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนายพุทธบุตรหนูยางนะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาบอกต่อกันนิดนึงคือ วันก่อนผมได้เอาโทรศัพท์ มือถือเครื่องหนึ่งนะครับเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยไปซ่อมที่ศูนย์ของ Samsung นะครับเป็น Samsung Service Center ที่ The Mall บางกะปิเราซ่อมกี่วันนะหมูตัวเนี้ย สี่ห้าวัน
สี่วันประมาณสี่วัน
เนี่ยเครื่องนี้ผมซ่อมสี่วันได้แล้วนะครับเป็น Samsung Galaxy เอส ห้า นะฮะซึ่งตอนผมส่งซ่อมเนี่ยเขาก็ให้ผมถอดฝาหลังเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไปแต่ตัว เครื่องกับแบตเตอรี่แล้วดูเขาคืนมาให้ มีกล่องด้วยน่ารักดีนะครับ
มาเหมือนเครื่องใหม่เลย
<laughs> อารมณ์นั้นนะก็มาอย่างนี้นะครับ เขาเอาแบตเตอรี่ไปด้วยอืม แล้วก็ตัวเครื่องเขาก็จะซีลมาให้อย่างนี้เลย น่ารักมากๆครับ แกะสิ ตัวเครื่องของผมเนี่ยที่เข้าไปที่มีอาการก็คือ สามส่วนด้านล่างเนี่ยใช้งานไม่ได้เลยสามปุ่มตรงนี้แล้วก็ไมโครโฟนใช้ไม่ได้นะครับแล้วผมให้เขาเปลี่ยน ฝาปิดข้างล่างให้ด้วย นะแล้วสิ่งที่เขาขอก็คือว่าเขาขอลอกฟิล์มออกซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องไป ติดฟิล์มใหม่นะครับ เดี๋ยวแกะฝาหลังใส่กัน Galaxy เอส ห้า เป็นมือถือที่กันน้ำนะครับ ก็แต่ว่าของผมเนี่ยที่ซ่อมน่าจะเพราะ ตัวเครื่องน้ำเข้าตรงนี้เนี่ยแหละเพราะว่าซีลอาจจะไม่แน่นนะเวลาเราใช้งานในบางครั้ง แต่เขาไม่คิดค่าบริการ แล้วก็ให้ผมซ่อมแบบอยู่ในประกันเหมือนเดิมใจดีมากๆครับ Samsung ใจดีมากๆผมประทับใจมากเลย แล้วก็ซ่อมเร็วมากๆผมไม่เคยเข้าศูนย์ Samsung มาก่อนเลยเพราะไม่เคยพัง ที่พังนี่ก็พังเพราะตัวเอง น่าจะอย่างนั้นนะนะ <laughs> น่าจะอย่างนั้นเครื่องอื่นใช้ไม่เคยมีปัญหาเลยอีกเครื่องนึงก็ทำจอตกแตกเอง นี่เป็นการซ่อมครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมาก ได้เครื่องกลับมาในสภาพสมบูรณ์แล้วก็ซ่อมเร็วมากๆครับ สี่ห้า วันเท่านั้นเองแล้วที่ ศูนย์เนี่ยปกติเขาจะมีให้กดบัตรคิวนู่นเนี่ยแต่สำหรับ Galaxy เอส ห้า จะมีเมนูเฉพาะแยกออกมาเลยเช่นส่งซ่อม Galaxy เอส ห้า เฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยไม่รู้ว่าเพราะพังกันบ่อยเพราะน้ำเข้ากันบ่อยหรือยังไงนะฮะ ก็เครื่องตอนนี้ก็ได้มาเหมือนใหม่ กดปุ่ม Home ได้กดปุ่ม Back ได้กดปุ่มนู่นนี่เดี๋ยวผมมาลองเปิดแอปดูสักแอปหนึ่ง ปุ่ม Multitasking ก็กดได้ตามปกติ Multitasking ถ้ากดค้างก็จะได้เป็น เมนูขึ้นมา กดค้างปุ๊บ อ่าเมนูก็มาแล้ว ดีมากๆครับ รู้สึกดีแล้วก็ซีลกันน้ำอะไรเขาก็ใส่กลับมาให้หมดเหมือนเดิม อ่าก็เอามาเล่าบอกต่อกันว่าเออบริการประทับใจครับ ตอนแรกอยากได้ Galaxy เอส หก Edge แต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเศรษฐกิจฝืดเคือง แหมแล้วเครื่องนี้ก็ดันไม่พังแล้ว Samsung ก็ดันบริการผม ขนาดนี้อ่ะใช้เครื่องเดิมต่อไป เนี่ยถ้าไม่ซ่อมให้ผมเนี่ยผมก็ได้เครื่องใหม่ไปแล้วได้อุดหนุนอีกเครื่อง <laughs> ผิดที่ Samsung ใช่ไหมหมอจัง
ถูกต้อง
โอเคนะครับก็เอามาบอกเล่ากันแค่นี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่กับผมนายพุทธบุญหนูยางครับสวัสดีครับ